รู้หรือยังคะ ใครที่ติดโควิดแล้วกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ สามารถลงทะเบียนรับอาหารมื้อละร้อยได้วันละสามมื้อเป็นเวลาสิบวันกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ช่วยกดหัวใจและก็กดแชร์เป็นการส่งต่อบอกต่อกันต่อต่อไปนะคะสำหรับใครที่ติดโควิดนะคะ อันดับแรกต้องเข้าไปลงทะเบียนกักตัวที่บ้านกันก่อนค่ะ แล้วก็เลือกสาธารณสุขเลือกโรงพยาบาลใกล้บ้านของเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลมอ หรือโรงพยาบาลหาดใหญ่หรือโรงพยาบาลอะไรก็ได้ค่ะ ที่ใกล้บ้านส่วนของแพรนะคะ เลือกเป็นโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ หลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ วันต่อมาค่ะ ให้เรานะคะเข้าไป add ไลน์ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ไลน์นะคะ แอดมีตัวแอดนำหน้านะคะ แล้วก็ one chat O N E C H A T ค่ะ หลังจากที่เรา add ไลน์แล้วนะคะ ให้เราพิมพ์ชื่อนามสกุลของเราไปค่ะ แล้วก็พร้อมกับโรงพยาบาลที่เราเลือกไปตอนที่เรากักตัวนะคะ หลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ตอบรับกลับมานะคะ แล้วเจ้าหน้าที่จะทำการเช็คสำรวจค่ะว่าชื่อของเราเนี่ยเข้าไปในระบบของโรงพยาบาลนั้นๆแล้วยัง หลังจากนั้นนะคะให้เรานะคะเข้าไปโหลดในแอปพลิเคชัน One Chat ค่ะ จะเป็นแอปพลิเคชันรูปสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ให้เรานะคะทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยเลยค่ะ ใส่ชื่อข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ พร้อมกับปักหมุดสถานที่ของเรานะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็แคปหน้าจอแรกส่งไปให้เจ้าหน้าที่ใน ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ของเราเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบและก็ส่งคูปองมาให้กับเรานี้เองค่ะ หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ส่งคูปองมาให้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเริ่มได้เลยค่ะเริ่มกดสั่งอาหารมื้อแรกกันได้เลยค่ะเพื่อนๆของเรานะคะสามารถกดสั่งอาหารนะคะ ที่เขาจะเขียนว่าอาหารสำหรับผู้ป่วยโควิดค่ะ การสั่งอาหารของเราก็จะมีเป็นช่วงสามเวลาเช่นกันนะคะ เวลาแรกนะคะ เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงเก้าโมงนะคะ ต้องรีบตื่นรีบกดสั่งนะคะ เพราะว่าคิวเยอะค่ะกว่าจะได้ก็คือใช้เวลานานหน่อย เวลาที่สองนะคะ เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนไปถึงบ่ายสองเลยค่ะ อันนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะคะ ให้รีบกดสั่งนะคะ ถึงเวลาก็กดเลยค่ะ เพราะกว่าอาหารจะมาถึงเราเนี่ยใช้เวลานานค่ะ เพราะว่าผู้ป่วยเยอะส่วนเวลาที่สาม เวลาสุดท้ายนะคะ เริ่มตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งค่ะ จนไปถึงเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนะคะ เราต้องกดสั่งเป็นตามเวลาของเขานะคะ เลือกได้ร้านละหนึ่งอย่างเป็นเวลาสามมื้อ รวมกันทั้งหมดสิบวันเลยนะคะ มีทั้งข้าวและก็น้ำค่ะ สำหรับบ้านใครนะคะ ที่กักตัวกันยกบ้านเนี่ยบอกเลยค่ะว่าแบบอาหารนี่กินเหลือเฟือมากๆเลยค่ะ วันละสามมื้อ ต่อหนึ่งคนนะคะจะกินอะไรกดสั่งได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวก๋วยเตี๋ยวราดหน้าสุกี้เย็นตาโฟคือมีทุกอย่าง มีครบทุกอย่างเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ติดโควิดนะคะ อย่าลืมนะคะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์กันด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดแชร์กดหัวใจส่งต่อบอกต่อให้เพื่อนๆกันต่อต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ